ครับ พบกับท็อปทุนาสึกครับวันนี้นำนางพญาครับมาให้ดูกัน องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นยุคปลาย ของอยุธยานะครับสร้างโดย พระเจ้าเอกทัตนี่มีสององค์ <coughs> จุดสำคัญเลยผมมีให้ดูสององค์นะครับขนาดไซส์เท่าๆกัน สำคัญเลยครับ ยุคปลายเนี่ยดูง่ายๆสบายๆสไตล์ผมเลย ดูตรงนี้เลยครับ ขออนุญาตนะครับ ดูเส้นคอครับจะมีแค่สองเส้นเห็นไหมครับ ตัวจะสั้นครับหนาสั้นหนามีรอยมือครับ วันนี้ก็มีรอยมือเหมือนกัน นะครับ รอยตัดก็ใช้ตอกเหมือนกันครับจะมีหนามีบางครับแล้วแต่ มีทั้งหนาและบางครับ ดูมือครับเลี้ยวคด ทิ้งดิ่งครับเส้นนะ ครับเส้นหูนี่สำคัญครับนะเส้นคอเนี่ยมีแค่สองเส้น ดูนี้นะครับ นะครับ เส้นหูเนี่ยโยงมาติดเส้นคอเลยนี่สองเส้นครับปีกจะแบะออกนะครับแบะออกเนี่ยจุดสำคัญครับ นะดูเนื้อกันนิดนึง ให้ดูเนื้อหน้ากล้องดีกว่าสบายดีง่ายดี ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงครับ นี่ครับเม็ดมวลสารก็มีตามอัตภาพเลย มีแคลไซต์เกิดขึ้นเหมือนกันครับพออายุได้นะครับ นี่ ยุคปลายของอยุธยาครับก่อนสิ้นกรุง นี่ครับพระเจ้าเอกทัตเป็นคนสร้างครับชุดนี้ครับนะครับ ดูง่ายๆสไตล์ผมเลยครับนะดูเส้นคอไว้ก่อน จุดสำคัญเนี่ยครับเส้นคอเลยครับหนึ่งเส้นสองเส้น ใกล้เคียงมากถ้าเป็นพระนเรศวรจะมีสามเส้นนะครับแล้วรอยตัดก็บ่งบอกได้ชัดเจน ตรงนี้ครับตรงนี้สวยมาก นี่ดอกพิกุลครับเขาเรียกเนื้อดอกพิกุลออกแดงนะครับ อาจจะมีสองเส้นเหมือนกันนี่จุดบอกได้เลยครับว่าพระเจ้าเอกทัตแน่นอน นะครับขอบพระคุณครับที่กดติดตามครับกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบกดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับนี่ครับสององค์หนามีบางครับขอบพระคุณครับ